สวัสดีครับ สวัสดี วัน ศุกร์ที่สดใสนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับ มีฟุตบอลที่น่าสนใจ ไหม มี นะครับ ก็คือฟุตบอลในถ้วย ยุโรปนะครับ ยูโรปาลีกนะครับ ก็เป็นทีมที่มาจากเกาะอังกฤษ มีสเปอร์นะครับ แล้วก็ ยอดทีมแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ ลงทำศึกพบกับ ยอดทีมอย่างโบโดกลิม เมื่อคืนก็หนูฟันธงลงตะกอไปว่า แมนยูน่าจะชนะนะครับ เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับ ปิดประตูแพ้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์เสมอน้อยมาก แล้วก็เมื่อวานนี้ใส่ไข่ไปที่ว่ามันน่าจะห่างด้วยสกอร์2ลูก นะครับ ก็หลังจากที่ไลฟ์นะครับ <coughs> ในช่อง YouTube ของหนูนี่แหละนะฮะ จนถึงเกือบตี 2นะครับ ก็ไปอาบน้ำอาบท่าทะเลาะท่อโกนิดหน่อยนะครับ จน ตี 2:45นะครับ ก็เช็ดหัวเช็ดตัวนะฮะ เข้าไปนอนในห้องรอดูแมนยูนะฮะ สักพักหนึ่งเปิดมาแค่50กว่าวินาทีก็ได้ประตูขึ้นนำนะฮะจากการผิดพลาดของ โบโดกลิมเองนะครับคืนหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูก็เหมือนกับ จะ เล่นนะครับจะล็อกหลบกองหน้าแหละเห็นเขาทำกันได้ก็อยากทำมั่งสุดท้ายก็พลาดนะครับโดย นี่เลี้ยวขวานี่ปะ โดย โดนรัสมุสฮอยลุนนะครับเบียดแย่งไปต้องยอมรับว่า เมื่อคืนทั้ง3ประตู นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรัสมุสฮอยลุนนะครับกองหน้าชาวเดนมาร์กนี่มีส่วนร่วม ทั้ง3ประตูโดยเฉพาะประตูแรกนี่ก็ด้วยความขยันหมั่นเพียร นะฮะ ไม่เบียดเบียนเพื่อนมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม ของรัสมุสฮอยลุน ก็ วิ่งนะครับ วิ่งตามฟุตบอลไปจากการคืนหลังของกองหลังของโบโดกลิมแล้วก็ ผู้รักษาประตูของเขาเนี่ยช้า มันก็เลยกลายเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับ ถึงตัวพร้อมๆกับผู้รักษาประตูของโบโดกลิม ก็ทำท่าจะเหมือนแบบว่าเหมือนจะหลอกที่จะจ่ายแต่ก็ปล่อยบอล สุดท้ายรัสมุสฮอยลุนก็ เขาเรียกอะไร ไม่หลงกล ก็ แตะบอลได้พอแตะบอลได้เสร็จปุ๊บ ผู้ <coughs> รักษาประตูก็คว้าตัวรัสมุสฮอยลุนล้ม โชคดีที่มีเฮเลนโดกานาโชนะครับวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ tap in เข้าไปนะครับก็ลูกนี้ก็ ผู้รักษาประตูก็ได้แต่ขอโทษนะเพื่อนขอโทษนะเพื่อน โทษนะ โทษนะ ได้ขอโทษเพื่อนนะครับขึ้นนำ 1-1-0 ตั้งแต่ยังไม่ถึง1 นาทีนะครับ หลังจากนั้นหนูมั่นใจแล้วว่า คืนนี้ยังต่ำต้องมี3 ลูก4 ลูก หนูหลับเลย ตื่นเช้ามาดูไฮไลท์มาเช็คผล คุณพระช่วย <laughs> รอดตายเป็นควายขวิดเมื่อวานเนี่ยหนูอุตส่าห์แบบว่า เขาเรียกอะไร ลงทุน เลยนะหนูบอกเลยว่าถ้าแมนยูแพ้นี่หนูจะนอนให้ลูกเพจหนูเอาหนังยางมาดีดโคนขาเล่นเลยล่ะ เกือบไปนะฮะเกือบแล้ว <laughs> คือทำไมหนูถึงมั่นใจว่ายังไงก็แล้วแต่แมนยูน่าจะชนะเพราะว่า มันเล่นในบ้านอะแล้วเจอจากอย่างโบโดกลิมอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะแบบ ทำให้แมนยูพลาดท่าเสียทีเอาจริงๆนะ จากหัวใจเลยจากหัวใจเลยแบบไม่ได้แบบมาประชดประชันกันเลย แล้วมัน การคุมทีม นัดแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดของรูเบน อโมริมเนี่ยมันต้องเปิดตัวดีอ่ะมันต้องแบบเอาหน่อยเว้ย เล่นให้นายหน่อยเว้ยอะไรเงี้ยฝากตัวรับใช้นายอะไรเงี้ยคือมันต้องเอาไง ไม่มีเหตุผลอะไรที่แบบ จะต้องมา พ่ายแพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วอย่างโบโดกลิมเนี่ยบอลมันห่างตีมันห่างกันเยอะ นะฮะ นี่ในความรู้สึกหนูนะในความรู้สึกหนู สุดท้ายพอนำ 1-0หนูก็หลับนะฮะก็ตื่นขึ้นมา เช็คผลตอนเช้าก็เฉือนชนะไป3-2นะครับโดยการทำประตูของ ลาสมุส ฮอยลุน2ลูกแล้วก็กานาโช1ลูก ทีนี้ เรามาดูการจัดตัว นะครับเรามาดูการจัดตัวกันสักนิดหนึ่งว่า เมื่อวานนะครับก็ต้องยอมรับว่ารูเบน อโมริมก็ วัดใจเหมือนกันนะ ที่จะ เอาผู้เล่นที่ยังไม่ค่อยได้มีเกมเลยลงมาเป็นตัวจริง ในการยืนเซนเตอร์นะครับเมื่อวานเดี๋ยวดู ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะมีไอ้ เนี่ย จะเซนเตอร์จะมี3ตัวนะครับมีมาไทลิกเป็นตัวกลางนะครับ แล้วก็ลิซานโด มาร์ติเนสเป็น เซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาเป็นมาสลาอุย แล้วก็เหมือนวิงแบ็กนี่จะเป็นอันโตนี่นะครับ ที่หนุ่มกำลังพูดคือพูดถึงไตเรลมาเลเซีย คือมาเลเซียเนี่ย หายไปนานมากนานมากนะครับตอนแรกผมสั้นๆตอนนี้ผมเริ่มยาวแล้ว นะครับ ดูไกลๆแรกๆเหมือนตอนซาร่ามาลิเวอร์พูลใหม่ๆเหมือนกัน นะครับ และคู่กลางเนี่ยเป็นอูกาเต้กับเฟอร์โด บูโน่เฟอร์นันนะฮะบรูโน่เฟอร์นัน ส่วนหน้า นะฮะหน้าต่ำนะครับเบอร์10ใน2ตัวเป็นเมสันเมาส์ กับกานาโชและหน้าเป้าเป็นลาสมุสฮอยลุน อย่างที่บอกครับว่า รูเบน อโมริมก็กล้าที่จะเอาไตเรลมาเลเซียลงมาเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายเพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับ พอหนูมาดูไฮไลท์เนี่ย เห็นเลยว่าลูก3เนี่ยลูก2เนี่ย ลูก2อ่ะ นักเตะของโบโดกลิมอ่ะเขาเห็นแล้วว่านักเตะเขาเนี่ยอยู่เส้นกลางสนามแล้วเขาเบิ้ลบอลไกล ไตเรลมาเลเซียปกติคือมีความเร็วโดดเด่นนะ มาเลเซียเนี่ยความเร็วโดดเด่นมากตอนที่มาอยู่แมนยูใหม่ๆอ่ะ สิ่งที่มาพร้อมกับตัวเขาคือความเร็วแต่เมื่อคืนนะลูกนั้นเราเห็นเลยว่า ดมตูดเลยพอชิปข้ามไปปุ๊บ ผ่านกับดักล้ำหน้าไปกลายเป็นดมตูดเลย แล้วเหมือนวิ่งตามไปทำท่าเหมือนจะผลัก แต่พอสังเกตได้ว่าพอเข้ากรอบเขตโทษก็ปล่อย สุดท้ายก็ หนูไม่ได้ดูหรอกดูไฮไลท์นะครับแป๊บเดียวนาทีที่18หรือ19เนี่ยนะฮะตีเสมอโบโดกลิมตีเสมอ 1-1 แล้วก็นาทีที่22หรือ23ก็เป็น 2-1 นะครับ ถามแฟนแมนยูหน่อยนะครับว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ นะครับ กล้องตัดมาหารูเบน อโมริมก็จิบน้ำนะครับพี่เจ๋งก็จิบน้ำเพราะว่าไปวักเยอะไปหน่อย แล้วก็ ยังไม่ได้ออกอะไรมากมายนะครับ แต่สุดท้ายอย่างที่หนูบอกแหละด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นน่ะมันต่างกันเยอะ นะครับมันต่างกันเยอะ ก็ หนูเชื่อโดยสนิทใจเลยว่าแมนยูไม่มีทางพลาดท่าเสียทีเมื่อคืนนะ หนูเชื่อโดยสนิทใจว่าไม่มีทางพลาดท่าเสียทียังไงก็ชนะ ประตูเสมอแทบไม่มีด้วยซ้ำ ในความคิดหนูนะในความคิดหนูแต่ว่ากับการเล่นเนี่ยเราก็ไม่รู้เราไม่ได้ดูทั้งเกมไง แต่เห็นบอกว่า กานาโช พลาดเยอะพอสมควร มันน่าจะชนะขาดกว่านี้เห็นมีคนบอกนะเห็นมีคนเห็นแบบ เพื่อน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 อินฟูแมนยูเขาก็ลงกันว่าเฮ้ย มันน่าจะมีการ ชนะได้มากกว่านี้แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นกานาโชที่พลาดนะครับแล้วก็ทำหมูหกไปหลายช็อตเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าเปิดตัวอาจจะไม่ได้ ใช้ไร แบบอัด 3-0 4-0 แต่สุดท้ายแล้วหนูว่า3แต้มสำหรับ ถ้วยใบนี้นะครับมันก็มีความหมายต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนี้นะฮะเตะมา5นัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี9คะแนนนะครับ ห่างจากจ่าฝูงเนี่ย13 จ่าฝูงมี13 9ห่างจากจ่าฝูง4แต้ม นะครับ ก็มีสิทธิ์เลยครับตอนนี้อยู่อันดับ12นะครับถ้าอันดับอีก11คนอีก11ทีมที่อยู่ข้างบนเนี่ยแพ้หมดก็ แมนยูชนะนะฮะ3นัดที่เหลือน่าจะผ่านเข้ารอบอันดับ1ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติไม่คิดถึงอันดับ1แบบที่เหมือนตอนลิเวอร์พูลเขาเป็นอยู่ตอนนี้เอาแค่แบบว่าตอนผ่านเข้ารอบพอ1 ถึง 8หนูว่าก็น่าจะมีโอกาส นะฮะเหลืออีก3ทีม นะ ไม่ใช่เหลืออีก3นัดเหลืออีก3นัดที่จะต้องเตะเพราะทั้งหมดเตะกัน8นัด นะครับ ยังเป็นแผนเหมือนเดิมนะรูเบน อโมริมนะครับ3-4-2-1นะครับหรือ 3-4-3นั่นแหละก็ ยังเป็นการวางแผนแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เปลี่ยนหลายตัวนะฮะหนูชื่นชมอโมริมอย่างหนึ่งนะคือกล้าที่จะใช้ นะครับกล้าที่จะ เปลี่ยนแปลง อย่างที่บอก นะครับ ถ้า เคอร์ติส โจนส์นะครับ มันขึ้นมาเป็นนักเตะที่สำคัญในยุคของอาร์เนอร์ได้ กราเฟนแบกกลายมาเป็นตรงกองกลางออกซ้ายไปลูก กราเฟนแบกกลายมาเป็นกองกลางที่เป็นตัวปั้นเกมของลิเวอร์พูลได้ นะครับ หนูเชื่อว่าแฟนแมนยูก็คงจะมีความหวังกับอันโตนี่ นะฮะ อันโตนี่ไม่ใช่ไม่เก่งนะ เดอะหมุนอะเก่งนะ หนูว่าแฟนแมนยูน่าจะมีความหวังในยุคของรูเบนอโมริมไม่แน่หรอก เอาจริง เห็นแฟนทีมอื่นล้อกันเยอะอำกันเยอะว่าเฮ้ยเดอะหมุนเดอะหมุน the monster ถ้ามันโดดเด่นขึ้นมาในยุคของรูเบนอโมริมว่าไงอะ เพราะว่า ตัวผู้เล่นที่ซื้อมาใหม่ นะครับ ที่หนูมองว่าน่าจะมีความเล่นได้เสถียร จากการที่หนูติดตามแมนยูมานะลองจากลิเวอร์พูลก็ดูแมนยูนี่แหละ แต่เมื่อคืนไม่ไหวจริงๆเพราะต้องวันนี้มาครัวคุณต่อยยกทัพที่นครสวรรค์นะครับ เมื่อคืนไม่ไหวจริงๆนะฮะ ก็เลยดูแป๊บเดียวแล้วก็หลับเลย ผู้เล่นสองคนนะหนูฝากไว้ให้คิดเหมือนกันว่า หนูจะขอทำนายทายทักว่าผู้เล่นสองคนที่จะมีบทบาทในยุค ใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีสองคนก็คือ อุกาเต้ สำหรับนักเตะที่เพิ่งซื้อเข้ามานะไม่เกี่ยวกับลูกหม้อไม่เกี่ยวกับทีมเยาวชนที่ดันขึ้นมานะ หนูว่าอุกาเต้กับมาสลาอุย ไอ้สองตัวเนี้ยน่าจับตา หนูพูดเลย คือน่าจะมีบทบาทสำคัญในยุคของรูเบนอโมริมนะครับเพราะว่าด้วยมาตรฐานของนักเตะอย่างมาสลาอุยแล้วก็อุกาเต้คือมันเป็น ระดับค่าตัวแบบนี้หนูว่ามันมีของแล้ว มันก็ยังไม่ได้แก่อะไรมากมายนะครับ สุดท้ายก็เป็น ลาสมุดฮอยลุนนะครับแล้วก็ฮอยลุนด้วยเมื่อคืนนี้เท่ากับว่ามีบทบาทมาก น่าจะนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหนูว่าน่าจะเป็น man of the match นะสำหรับลาสมุดฮอยลุนก็ยิง2ลูกนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยได้ประตูอีก1ลูกก็เป็น3นะครับน่าจะเป็น man of the match เพราะว่าการบังบอลเริ่มโอเค เริ่มมาอยู่ในช่องที่ดี จังหวะที่ใช่ เวลาเพื่อนปาดมาแล้วมาเข้าฮอตอะไรเงี้ย ในยุคของรูเบนอโมริมเราได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยฮอยลุนมันมีบทบาทมากยิ่งขึ้นว่ะมันไม่ได้เป็นเดือดซ่อนแอบแบบที่เจ๊ดำเขาบอก แบบสมัยอีริคเทนฮากอ่ะ ตอนนี้หนูว่า น่าจะมีอนาคตแล้วก็มีบทบาทมากขึ้นในยุคของรูเบนอโมริมนะครับก็ยินดีด้วยกับ3แต้มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เดี๋ยว วันอาทิตย์นี้นะครับก็จะต้องเฝ้าบ้านเหมือนเดิมนะครับเจอกับ เอเวอร์ตัน นะฮะหรือว่าเอเวอร์ตัน ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ ก็หนูว่ายังน่าจะได้ต่อเนื่องครับต่อเนื่องหนูฟันธงว่า เมื่อคืนนี้นะฮะแต่เดี๋ยวต้องส่งคลิปไปด่าเจ๊ดำหน่อยเมื่อคืนเจ๊ดำแม่งถามทุกคนนะ ไอ้จ๊อบ ถามทุกคนว่าอ๋อคู่ระหว่างวันอาทิตย์เนี้ยเอเวอร์ตันแมนยูผลยังไง ถามทุกคน ลิเวอร์พูล เฝ้าบ้านเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ผลเป็นยังไงถามทุกคนในสนามยกเว้นกู โอ้ส้นตีนมันนะ แล้วพอจะถามกูแบตหมด เจ๊ดำ หนูเดาไว้ว่านะครับแมนยูน่าจะเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันไป2-0หนูเดานะ แต่ก็ นั่นแหละฮะต้องกราบขอโทษ แฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเมื่อคืนไม่ได้อยู่ดูเลยอธิบายให้ไม่ถูกนะครับบอกไม่ได้จริงว่ารูปเกมเป็นยังไงดูแค่ไฮไลท์หนูว่า มันมาพูดเป็นตุเป็นตะไม่ได้นะครับเพราะหนูดูแค่นาทีเดียวจริงๆ หลังจากพอโดนขึ้นนำปุ๊บหลับเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็มาดูไฮไลท์ไฮไลท์มันอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากไงว่าเกมรูปแบบเป็นยังไงมันมีไฮไลท์แค่แบบเต็มที่กับ8 นาที10 นาทีถูกไหมแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับ พลพรรคนะฮะกองเชียร์เรดอาร์มี่นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนูเชื่อว่าการมาของรูเบน อโมริมมันจะเป็นจุด comeback ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาแค่ในยุคของเทนฮากก่อนนะ comeback จากยุคของอีริคเทนฮากเนี่ยหนูว่า comeback หนูยังยืนยันคำพูดเดิมคำตอบเดิมหนูเชื่อว่า10 เกมของรูเบน อโมริมนะฮะจะดีกว่า10 เกมสุดท้ายของอีริคเทนฮากแน่นอน นะครับ ไอ้คนก็บอกเอ้าก็จริงเนี่ยถ้าเทนฮากมันทำดีจะโดนไล่เหรอ เป็นใจให้เด็กผีนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ ขอไปหนาวต่อก่อน ดูแลตัวเองนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่ำๆนี้เจอกันฮะที่เพจกระชากลากเลื้อย วันนี้อาจจะมีแค่2คนนะมีพี่ภาคกุ้งกับหนูนี่แหละลงโทษกันไปลงโทษกันมาเนี่ยมันแน่นอน นะครับ ก็ วันนี้อาจจะเลทหน่อยด้วยเพราะว่าหนูมาครัวต่อยกทัพที่นครสวรรค์แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บก็ต้องตีรถกลับไป นะฮะแต่ก็ไม่อยากพลาดอ่ะนะพี่ภาคกุ้งไม่มาไม่เป็นไรคนเดียวหนูก็ไลฟ์ อยากบอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ยิ้มเลย3-2 <laughs>